เป๊ะ ไม่มีอะไรเป๊ะกว่านี้อีกแล้วเพื่อนอู๋ สุดยอดครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราครับเป้แล้
สวัสดีครับ
ว
สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับพี่เป้ สวัสดีครับ
มีอะไรปะ
เฮ้ยวันนี้เขานัดเหลืองมาเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่นัดนะ
อ๋อโอเคค่อยชั่ว
ทำไมอ่ะ
นึกว่าลูกค้าให้เหลืองหรือเปล่าไม่มี
ไม่มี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 แต่ว่ากับจานเป้นี่ไม่เคยมารายการอะไรของคุณหรือว่าหรือเคยมาแล้ว
ใจคอไม่ดีเลย
ไม่เคยเลยพี่โอ๊ต
หรอ
ผมไปล่าสุดก็คือตอนที่พี่โอ๊ตยังอยู่ที่
บ้านนู้น
บ้านเก่าแค่ไปด้วยนะไม่ได้เข้าไปในรายการด้วยนะแค่ไปอยู่หน้าบ้านแล้วไปนั่งรถพี่เฉยๆ
ไอ้เชี่ย
ครั้งแรก
อู๋ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะอู๋
ผมโดนเขาต่อยหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นนักเลงนะเว้ยใครวะ
นี่เขาระดับพระเอกเขาระดับพระเอกเขาระดับอาจารย์เนี่ยทำไมถึงทำงานนะอู๋
เขาเป็นนักมวยนะเว้ย
พวกพี่เถื่อนกว่าผมอีกเถื่อนกว่าผมอีก
เพิ่งไปเจอกันที่เตะบอลนะงานเตะบอลนะ
การเตะบอลแล้วผมตกใจมากว่าพี่โอ๊ตไม่เตะบอลเก่งอย่างกับนักบอลจริงจัง
ลงนวมบอย
ใช่
เลย
ขอบคุณมากครับ
แม่ง
ยิง
ถือเผยถือเป็นคำชมครับ
ได้แชมป์นะวันนั้นน่ะ
กูก็ไปอารามบอยอะไรบ่อยๆนะ
ลงนมบอย
ลงนวมบอย อารามบอยพี่โกติไอสัตว์
นี่คือลงนมบอยครับ
ได้
นี่
เป็นโปโล
ก็จะมีหลากหลายพี่มีโปโลใช่
นี่ลงนวมบอยนี่
ลงนมบอยตอนนี้ขายตัวละ 20,000
นี่
โอ
อ้าว้
ไม่ใช่
โอ้ยเฮียตกใจหมดเลย
พันยังไม่ถึงเลยมั้ง
ไอ้ตัวอะไรไม่ถึงพัน
ประมาณพันกว่าบาทพันกว่าบาท
เอาพันกว่าบาทพันกว่าบาทพี่โอ๊ตมีทีมลงอ่างบอยไหมฮะ บล็อกแม่งดิไอสัตว์บล็อกแม่งดิไอสัตว์ แล้วกด report ด้วยเอาดิเนี่ยลงอ่างบอยเนี่ย
เอ้ยพูดอย่างนั้นพี่เป้เขาไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไม่ใช่มันพูดถึงกู
อ๋อ
โอ้ยพี่โอ๊ตที่ผมมาโคตรคูลครั้งแรกที่เดินขึ้นมามีแต่งานอาร์ตนะเนี่ย
มันก็ไม่ไหวหรอก
เอา
ขายเหรอ
ขายไหมฮะเอา
แล้วนาฬิกาบนข้อมือก็ขายด้วยเหรอ
อูอันนี้แพงหน่อย
อ๋อ
มันได้มายากถ้า2 ล้านก็ถอดเลย
2 ล้านเลยเหรอ
2 ล้านก็ถอดเลย
คุณเอาพระมาแลกไหมล่ะเฮ้ยคุณเล่นพระใช่ไหมช่วงนี้
อ้าวเริ่มเล่นพูดไปเล่นไปแลกได้นะ
นี่
เฮ้ยอย่างองค์แรกนี่ยังไงนะ
องค์แรกเลย เจอตับนี้ผมไม่รู้อ่ะ
โอเค
ตับนี้ไม่ถนัดไม่ถนัดตับเขาเรียกตับคุณอุ่นนี่ไม่ถนัด
อ่ะย้อนไปคุยเรื่องจันเป้หน่อยถ้าสมมุติรุ่นผม
อ่ะ
ครับ
พี่เป้นี่ต้องเรียกพี่เป้เสลอ
ถูกใช่เลย
เขาจะแบบเป็น paearak อันนี้คือเด็กรุ่นหลังแต่ถ้าเป็นรุ่นเรารุ่นเริ่มต้นนี่ถ้ารู้จักชื่อแรกเลยคือเป้เสลอ
เป็นเกียรติมากครับ
นี
แล้วตำแหน่งพี่เป้จริงๆคือกีตาร์ด้วยถูกไหมฮะ
่
เป็นกีตาร์ครับ
โคตรหล่อ
โอเคเบสเลอร์
โคตรหล่อ
ยุคนั้นฮะนี่
นี่ โอ้แล้ว MV นี้โคตรน่ารักเลยอ่ะที่ไปเต้นอยู่ตรงหัวลำโพงอ่ะ
เอมิเซลงงัง
ใช่เซโลงังอ่ะ
ก็ฝรั่งมาครับ
โหเมื่อก่อนเซโล
เปียวเปียวเปียว
มา ไม่ได้ไปสอน
อ้าว
แรงบันดาลใจ
มันผ่านมา70 ปีแล้วบอกไปเถอะว่าก๊อปมา ตอนนั้นทำอะไรก็ได้ที่แม่งดังอ่ะอะไรก็ได้ที่แม่งดังอ่ะ
เพลงของเสลอส่วนใหญ่ใครเขียนอ่ะ
เลยจะเป็นคุณเย่ครับคุณเย่นักร้องเขียนครับ
เป็นคนเขียน
แล้วก็แต่ว่าชุด3เนี่ยจะเป็นเริ่มใช้ทีมแล้วก็จะเป็นทีมของ Small Room ก็จะมีพี่ชาวคุณแจ๊บมาช่วยด้วยครับคุณบู้ก็เริ่มเขียนด้วยชุด3ใช่ครับ
โอ้
หลังจากนั้นก็จะเป็นหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้อยู่แล้วก็เลยไม่รู้แล้วว่าเขาเขียนกันยังไง
ก็แล้วพอออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ใช่ครับ
ก็มีเพลงฮิตที่คนร้องทั่วบ้านทั่วเมือง
ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
เมื่อกี้ลงปุ๊บ
มาเลเซีย
มาเลเซียครับเป้อานนท์เป้อานนท์คืออะไร
ไม่ใช่ เล่นมุกเล่นมุกพอดีเขาแก๊งเล่นมุก
อ๋อ
อ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อย
เล่นมุกเล่นมุก
และเนี่ยเขาเป็นตำนานแล้วพี่รายการนี้พาตำนานมาเสียคนอีกพาตำนานมาเสียคนอีก
ไม่มีไม่มี
ตอนที่ออกมาคือมาเลเซียนี่คือเพลงแรกเลยป่ะฮะ
เพลงแรกเลยครับ
แรงบันดาลใจของไอเพลงมาเลเซียนี่คือไง
ผมเจอสาวมาเลที่รถไฟฟ้าอโศกตามเพลงเลยครับแล้วผมก็พาเขาเที่ยวเพราะเขาสวยมากแต่ว่ายุคนั้นมันไม่มีมือถือนะ
แล้วติดต่อกันยังไงอะ
ผมบอกว่าขอเบอร์โรงแรมไม่ได้2 ทุ่มผมโทรไป
อ๋อ
ไม่ตก
อ๋อไมค์ตกตามพระไป
ขอโทษครับ
อ๋อ
ออกมาแล้วครับ
โอเคเมื่อกี้หลวงพี่อาจจะยังอยากประกาศก็ ใช่ไหมหลวงพี่ข้างในอาจจะอยากประกาศแบบว่าอ้าวเชิญญาติโยมขึ้นมาด้านบนแล้วก็ใช่ไหมขึ้นศาลาป่ะ
ลง
และเสียงหลวงพี่เข้ามากับตึกตึก
ถ้าเป็นเวลานี้ก็
ขอเรียนเชิญกลับเรียนเชิญญาติโยมนะขึ้นมานะรับของนะบน
โอเคมา
แล้วก็โทรไป
แล้วก็โทรไปแล้วก็มาเจอกันแล้วก็พาเที่ยวข้าวสารตามเพลงเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็เขาก็กลับไปมาเลย
ในเรื่องนี้มี love scene ไหมฮะ
มี love scene
โอเค ไม่ได้ก๊อปฝรั่งนะครับ
ไม่ได้ก๊อปฝรั่งอันนี้ไม่ได้ก๊อปฝรั่ง
ไม่ได้ก๊อปฝรั่งอันนี้งานเดี่ยว
งานเอเชียงานเอเชีย
งานโซโล่ เฮียชอบว่ะไม่เบาแล้วครับพี่เป้ ตอนนี้ความเป็นมาเลกูฟังไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ใช่เพราะกูไปจบ love scene ละ
เฮ้ยทำไมมีคนบอกพี่เป้ไม่ใช่คนดีเฮ้ยผมเป็นคนดีเว้ย ไอ้บ้าเฮ้ยนี่ทำเสียคนจริงเลยนี่ทำเสียคนจริงเลย โอเคมาต่อ
จัด
เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงหนังนี่เขาหนังเขาก็เล่นเยอะแล้วหนังตอนช่วงที่มาเลมันลิงก์เกี่ยวกับบอดี้29นี่มันเกี่ยวกันเลยป่ะ
คือบอดี้ศพ19แล้วมาเลนี่จะเป็นช่วงหลังจากนั้นแหละครับจะเป็นช่วงก่อนสุดเขตมั้ง
โอเค
บอดี้ศพ19นี่คือเรื่องแรกครับ
ดังมากตอนนั้นดังสุด
เอาจริงๆมันกลายเป็นว่าบอดี้ศพ19มาดังตอนนี้มากกว่าว่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นไม่ดังตอนนั้นเจ๊งนะ
หรอ
เชื่อป่ะเรื่องนี้ผมไปดูในโรงนะ
เอ้าคุณรสนิยมดีไง
ผมไปดูในโรง
แล้ว
ผมยังจำซีนได้เลยซีนที่ผมสะดุ้งคือซีนไหนรู้ป่ะซีนที่คุณเก็บแหวนขึ้นมาแล้วคุณมองแหวนอะทะลุแหวนแล้วผีมัน jump scare พึ่งนึงอะอันนั้นผมสะดุ้งคุณจำซีนนี้ได้อยู่เลยตกใจแต่ถ้าสมมุติว่าพูดถึงเด็กยุคนี้ต้องโฟคิงแล้วก็ขุนพันธ์
ครับ
โอ้โห
โชคดีมาก
สุดๆ
แต่ละเรื่องพี่เป้ดังทุกเรื่องเลยว่ะ
จริง
ความจริงไม่ทุกเรื่องนะครับ
นี่
โอ้โห
นี่รูปเนี้ยมันมีประโยคนึงฮะจากพี่ผมพี่ฮิวโก้เขาดูรูปนี้แล้วเขาบอกว่าหนังไม่ต้องเข้าก็คุ้มแล้วนะเป้
ทำไมอ่ะ
มีรูปนี้แล้วไง
อ๋อ
รูปเดียวก็พอแล้วใครจะไปได้แต่งตัวแบบนี้แล้วขี่ม้าฟรี
อันนี้ขี่จริงหรือ CG ฮะ
ๆแล้วตัวนี้ชื่อซีซีครับตัวนี้ชื่อซีซีแล้วก็มันฉลาดมากขนาดที่แบบว่าเวลาเราซ้อมขี่อ่ะแล้วตอนถ่ายจริงอ่ะเขาก็จะขี่ตรงนี้เป๊ะจอดตรงเป๊ะเพราะว่าเขาเป็นม้า
ฝึกมาเนาะ
ม้าฝึกมาครับ พอถ่ายจริงผมก็แค่นั่งเฉยๆซีซีไปเอง
แล้วก็กลับมาที่เดิม
กลับมาจอดที่เดิมผมก็โดดลงตามที่เดิมแต่ว่าขี่เร็วมากครับตอนนี้
อะไรนะ
Auto Horse
Auto Horse เหรอ เขามี autopilot ไม่เหรอ Auto Horse
ใช่ อันนี้
Auto House
มีคนถามม้านี่ม้ามาเลยไหมฮะ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
ใคร
ม้าประเทศอะไรฮะ
ไม่ใช่มาเลย
อันนี้คือโฟคิง
โฟคิงแล้วครับ
โอ้โหตอนเล่นโฟคิงเป็นไงฮะ
โฟคิงตื่นเต้นครับเพราะว่ามันมีหลายอุปสรรคที่ต้องฝ่ากันครับ มันเป็นผู้กำกับใหม่ใช่ป่ะเป็นค่ายใหม่แล้วก็นักแสดงก็
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือเล่นฉากแอคชั่นคือคุณยกตีนขึ้นไปอย่างนี้จริงๆเลยเหรอ
ผมเตะผิดครับผมต้องถีบแบบเหมือนช่วงไหล่ของน้องนัทในผู้รุ่มนี่คือนัทกิจจริตนะครับพระเอกระดับประเทศนะครับผมแล้วเตะผิดเลยครับมันก็เลยขึ้นไปพาดหัวมันนะครับ
แล้วได้ใช้ป่ะซีนนี้
ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าตัดก่อน
ซีนที่คุณทะเลาะหน้าบ้านอ่ะผมร้องไห้เลย
ร้องไห้เพราะว่าซึ้งตามผม
ไฟดับ เห็นไหมพออย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้หรอก พออย่างเงี้ย
ไม่น่าส่ง
ทำไมลงไฟดับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไฟดับเหรอ
ดับทั้งเมเจอร์เลยทั้งเมเจอร์เลย ดูแล้วแบบอินตาม
ขอบคุณมากพี่ไอ้ขอบคุณมากครับ
คุณไม่ว่าคุณจะทรงผมทรงไหนคุณก็รอดนะ
ใช่
พี่เป้
มีรูปให้ดูไหม
มีรูปไหมตอนนั้นผมยาว
นี่
เฮ้ยตอนนี้ผมชอบตอนนี้ว่ะ
สเลอป่ะ
นี่จะเสลอครับช่วงที่ผมยาว
ยิ่งมัด
หน้าโคตรวัยรุ่น
ผมว่าตอนนั้นคุณสร้างหนุ่มเซอร์ขึ้นมาอีกเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็นี่เป็นทรงอะไรนะ
เกาหลีอะ
ทรงเกาหลีครับ
ทรงเกาหลีก็ได้ว่ะ
ก็โอป้าเลย
โอป้าใช่เฮ้ยโห
ตัดข้างไถข้างก็ไม่รอดแต่ความจริงแล้วก็โดนด่าเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยโอเค
รอด
รูปมันรอดครับ
เยดโด
นี่ย้อมหัวทองเพื่อ
ญี่ปุ่น
เพื่อถ่าย MV
ถ้าไอโอจะพูดทรงนี้ทรงซิ่งตีน
แต่ซิ่งตีนจริง
จะเป็นซิ่งตีน
แต่ญี่ปุ่นเลยนี่ญี่ปุ่นเลย
นี่คุณหารูปผมได้เยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากครับ
เยดโดโอป้าเป้
อันนี้ละครช่อง GMM ครับ
เฮ้ย
นี่
ล่าสุดวัยหนุ่ม
อันนี้คือล่าสุดเลย
วัยหนุ่ม
พี่เป้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้จะ40แล้วครับ39กำลังจะ
เท่าพี่โอ๊ต
ปีเดียวกันเลย
ใช่
27
27ครับ
พี่เป้เล่นโฟคิงมานี่ผมก็เคยเจอสถานการณ์ที่มันเป็นโฟคิงจริงๆด้วยเหรอ
ความจริงแล้วพวกเราผมเป็นเด็กขาสั้นครับผมเรียนประสานมิตรก่อนนั้นเรียนอัสสัมก็โดนเขาอัดนี่แหละครับส่วนใหญ่
อ๋อส่วนใหญ่โดนเช็คเขาเรียกโดนเช็ค
ตอนเด็กก็โดนไถตัง
เฮ้ยเรียนไหนอะขาสั้นอะก็โดนขายาวเช็คหน่อย
แต่ก็ขายาวจะไม่ค่อยยุ่งกับเราจริงๆครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าเด็กตอนเด็กๆก็จะโดนไถตังจากเด็กขาสั้นด้วยกันนี่แหละแต่ไปโรงเรียนที่ดูเก่ากว่าแล้วก็พอโตขึ้นมาไปโดนแก๊งที่สยามต่อย
เพราะคุณหล่อป่ะคุณหน้าตาดีป่ะ
ไม่เพื่อนผมไปต่อยเพื่อนผมไปโดนต่อยครับแล้วผมพวกเราแค่โผล่ไปเฉยๆแล้วเขาก็มากันเพียบเลยเราก็โดนกระทืบกันไป ตามเรื่องตามราว
แต่จริงไหมที่เขาบอกว่าที่คุณเล่นพระเครื่องเนี่ยเพราะว่าคุณไปเล่นขุนพันธ์แล้วอยู่ดีคุณอินเพราะเมื่อก่อนผมไม่เคยเห็นคุณใส่พระเครื่องเลยนะ
เอาจริงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นพระนะผม
จานเป้คุณเป็นคนเล่นพระ คือถ้ามึงถอดออกมาแล้วแบบเมื่อกี้หลวงพี่ทั้งวัดอยู่บนคอเล่น
เอาอย่างเงี้ย
นี่คนไม่เล่นนี่อย่างนี้นี่คนไม่เล่น
ไม่มี
มีเหตุผลอยู่คือผมได้พระองค์แรกมาจากหลานเสือใบเลย
อ๋อตอนถ่าย
ไปเล่นขุนพันธ์แล้วก็วัดป่าเลไลเนี่ยเป็นวัดที่เสือใบบวชอยู่จริงๆ แล้วก็เขาสร้างขุนแผนรุ่นเสือใบ มาคนสร้างที่นั่นน่ะชื่ออาจารย์สอนเขาเอามาให้ในกองขุนพันธ์พอถ่ายขุนพันธ์เสร็จผมก็ไปไหว้เสือใบไปไหว้วัดป่าเลไล แล้วก็เจอหลานเสือใบหลานเสือใบก็ถอดออกมาจากหน้ารถให้เลย ก็เป็นองค์
โอ้
ใช่
ถอดมาจากที่แขวนที่รถเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเป็นองค์ตัวอย่างที่ตอนเริ่มปลุกเสกผมก็เลยเริ่มสนใจ
องค์ demo
องค์ demo เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
องค์ไหน
องค์นี้ครับ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ลงนมบอยก็ไปสร้างไปเป็นเจ้าภาพในการสร้างก็มีขุนแผนลูกลงนมบอยต่อมาครับ
โห
ใช่ครับ
แต่ไม่ถึงขนาดส่งพระประกวดอะไรอย่างงี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ถึงไม่เหมือนพี่
ไปประกวดมาแล้วไปประกวดมาแล้ว
อันนี้ลึกแล้วนะ
ไปประกวดมาแล้ว
อันนี้ลึกแล้วนะเราบอกเลยว่า
เอางี้นะเอางี้จานเป้พูดเลยจานเป้เล่นพระ
ใช่คนแซว
พูดมาเลยนะเป้หัดเทพ
คือผมไม่สามารถจะดูว่าเก๊แท้ได้ครับแต่ผมพอจะรู้รุ่นอยู่ว่ารุ่นไหนที่เขานิยมกันอะไรเพราะเราดูเราก็ศึกษาว่าจะเอาอันไหนมาทำในโปรเจกต์เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปประกวดเนี่ยเพื่ออยากรู้ว่าการประกวดจริงๆแล้วเป็นยังไง
อยากไปดูงาน
แต่เราไม่ได้เอาพระเราเองประกวดเรายืมพระเพื่อนมา
แล้วได้รางวัลป่ะ
ได้ที่สอง
โอ้โห
ได้ที่สองสองรุ่นเลยเราส่งสองรุ่นใช่ครับ
ซึ่งปีหน้าพี่เป้จัดงาน
ปีหน้าเดี๋ยวต้องรอดูครับผมโม้เยอะแล้วแล้วตอนหลังผมโดนเบรกโดนค่ายเบรกว่ามึงอย่าเพิ่งพูด โอเค
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอ Monk Festival รอเลย
ได้อะไรนะ
Monk Festival
ไม่ใช่มันก็ยังบอกว่าไม่ใช่
เขาไม่จัด festival
พี่โอ๊ต
โอ้ยแล้วสนับสนุนโดยแก๊ปมังเนาะแก๊ปมังเนาะ
แก๊ปมังคืออะไร
แก๊ปมังไงก็คือเวลาหลวงพ่อแบบบิณฑบาตเสร็จอะเดินกลับวัดไม่ไหวก็นั่งแก๊ปกลับ
อ๋อแก๊ป
ใช่แก๊ป
มังแก๊ปมัง
ครับผม
ใช่ใช่อ่ะแต่วันนี้ที่พี่เป้มานี่คือไม่ได้มานั่งคุยกันเปล่าๆ
ครับ
ไหนบอกว่ามีซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไงเป็นอัลบั้มเลยพี่
ทำอัลบั้มปะ
ผมทำอัลบั้มอกหักติดยาหมาตายครับชื่ออัลบั้ม
อะไรนะ
อะไรนะฮะ
อกหักติดยาหมาตายก็มีค่ายครับว่า The Duck นี่เขามาดูแล
อ๋อมีค่ายว่า The Duck
ใช่
ตอนที่เขาส่งชื่ออัลบั้มนี้ไปทางค่ายว่าไงบ้างฮะชอบ
ชอบเหรอฮะ
คุณเดี๋ยวก่อนผมเวลาผมออกเพลงอะไรแปลกๆหรือมีคำหยาบหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปชื่อดูชื่อค่ายผมก่อนชื่อค่ายผมชื่อ What the Duck
เขาก็เลี่ยงบาลีเป็น duck เป็น
ไม่ใช่ไง
ทางนี้ได้สบายเข้าใจ
เอาคอนเซปต์อัลบั้มก่อนไหมทำไมมันถึงชื่อนี้
คือผมทำอัลบั้มมา 6 อัลบั้มแล้วนะก็มีตั้งแต่อัลบั้มแรก Auto Erotic ที่มีเพลงมาเลยใช่ไหมครับก็เป็น
ครับ
folk เป็นร็อกเป็นอะไรแล้วก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์3อันอัลบั้มชุดนี้ผมกลับมาทำคันทรี
feel
country folk country rock มันก็เพลงคันทรีเนี่ยใจความหลักของมันก็คือถ้าคุณเอาเพลงคันทรีมาเล่นถอยหลังเนี่ยคุณจะได้บ้านคุณคืนมาคุณจะเลิกเหล้าเมียคุณจะกลับมาแล้วหมาคุณจะฟื้นคือเพลงคันทรีมันมีแค่เรื่องสี่เรื่องเนี้ย
คงจะเหมือน feel เพลงฮิปฮอปที่มันจะมีสับแสงแบบพวกเมียมึงเมียกูเรื่องกัญชาเรื่องอะไรอยู่ในนั้น
อย่างนั้น
มันก็คือแสดงว่าคอนเซปต์การเล่าเพลงคันทรีเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะ
มีแค่นี้แหละก็อกหักติ ติดเหล้าแล้วก็ชอบพูดเรื่องหมาตัวเอง
อ่า
หมาตายเขาก็เลยชอบเอามาล้อกันผมก็เลยเราทำอัลบั้มคันทรีทั้งทีเราก็ตั้งชื่ออัลบั้มว่าอกหักติดยาหมาตายให้มันออกเป็นความคันทรีที่สุดไปเลย
อ๋อเฮ้ย
อ๋อ
อันนี้เจ๋งนี่เข้าใจเลย
คือผมไม่กินเหล้าไงผมก็เลยเปลี่ยนเป็นยาแทนฝากด้วยอยากเป็นเสี่ยเลี้ยงต้องทำไงครับ
อยากเป็นสี่เลี้ยงต้องทำไงแต่ว่าวันนี้มาอีกซิงเกิลหนึ่งซิงเกิล
อันนี้ซิงเกิลแรก
ใช่ครับ
ใหม่ชื่อเพลงว่า
แฟนใหม่จะใช้ไม่ได้
นี
อุ้ย
่แฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้
นี่ นั่งเก๊กเลย
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรฮะ
แฟนเก่าของเราไปมีแฟนใหม่เนี่ยเราก็เอาเขามาด่าเล่นๆแล้ว
อ๋อ
ในความจริงแล้วเรื่องราวในเพลงก็คือเรารู้ตัวแหละว่าเราไม่ได้ดีหรอกแต่เราก็มาตัดพ้อเขาว่าความจริงแล้วแฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้
ก็ไม่ได้ดีหรอก
เป็นความขี้อิจฉาของผู้ชายทั่วไป
โหลึกซึ้งลึกซึ้ง
ถ้าถามต้องถามพวกคุณว่ามันมีประสบการณ์ตรงเหมือนกันไหม
โอ้ผมไม่มีเลยผมตรงนี้ผมโล่งๆผมมีอยู่แฟนอยู่คนเดียว
จบแล้วจบแล้ว
ครับครับครับเนาะ
ไม่น่าถามเลยว่ะถ้าเป็น5 ปีที่แล้วเรายังคุยกันเรื่องสนุกๆได้มากกว่านี้ได้มากกว่านี้
5ปีก็ไม่ได้5 ปีก็ไม่ได้5ปีก็ไม่ได้5ปีก็ยังไม่ได้เลย
ไม่มันมีช่วงหนึ่งที่คุณอยู่เอทามอ่ะผมก็ยังคุยสนุกๆได้มากกว่านี้
เอางี้ เดี๋ยวจบรายการนี้ผมมีเรื่องเล่าเยอะ ผมมีเรื่องเล่าเยอะเลย เพื่อนผมมันของเพื่อนผมมันของแท้ ผมจะพูดแค่นี้หรอกว่าเพื่อนผมเป็นของแท้
อ่ะไปดูกันได้ที่ไหนครับพี่เบ้
YouTube What the Duck ครับผม
ครับนี่แสดงมีคนเขาไปฟังนะเนี่ยเขาบอกว่าชอบท่อนฉันขอฟันธงเลยว่ามันจีบเธอเพราะเธอสวยแต่ฉันมองมันเป็นตัวซวยไปเลยให้รวย
เป็นตัวซวย ไปเลย คือความจริงแล้วผมพูดคำหยาบได้ไหมในรายการนี้
ถ้าถึงขนาดเครื่องเพศก็อย่าดีกว่าครับ
โอเคนะ
ถ้า <laughs> ไอ้เหี้ยไอสัตว์โอเค
ในเพลงอ่ะ
มีคำว่ารวยด้วย
มีคำว่ารวยด้วยฮะ
เหรอ
เรารู้สึกว่ายังกูมันทำให้วงการเพลงมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ
และยังกูมันทำให้กรอบภาษาในเพลงประเทศเรามันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
คือมันโป่งขึ้นเยอะเลยแล้วปกติเราก็พูดกันอยู่แล้ว
อ่า
ในชีวิตประจำวันเราก็เลยไม่ต้องเซ็นเซอร์อยากให้ไปฟังกันครับ
อ่า
ไม่ต้องคิดว่าผมสับปะรดขนาดนั้นแต่ว่าก็โอเค
เพลงผมปึ๊บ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 อย่าง
มันมีเพลงหนึ่งเพลงชิบูย่าพอผมฟังถึงท่อนนั้นแล้วอ่ะให้ไปอมกูอ่ะ
เออ อ่า อ่า
ผมแบบ ได้เหรอวะได้เหรอวะ ได้เหรอเอาดิได้ดิก็เลยต้องขอบคุณคุณพีทไว้นะครับ
ใครอยากฟังเพลงยังกูก็ไปที่ What The Duck ได้นะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ฟังเพลงเขาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเริ่มขายงานคนอื่นเก่งกว่าขายงานตัวเองแล้ว เอางี้วันดักนะครับอกหักติดยามาตายยังไม่ออกนะครับแต่2เพลงแรกนะครับอยากเป็นเสี่ยเลี้ยงต้องทำไงแล้วก็แฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้นะครับฝากด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ขอบคุณครับอ่ะต่อไปหมีเมามอยนะเข้าข่าวหน่อยหมีเมามอยครับอ่ะข่าววันนี้เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ
ครับ คืออะไรเพื่อน
วายร้ายปลอมตัวเป็นตำรวจนานถึง20 ปีเลย
ไอ้ที่เรื่องนี้มันมีความ
เหมือนเป็นหนังเลยนะ
หนัง
ภาพยนตร์
ใช่
สุดๆเลยนะนี่แม่งพล็อตหนังเลยนะ
ช่อง Fox 19 Now ครับของสหรัฐอเมริกาครับมีผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยหนีคดีได้ถึง
ครับ อ่า
20 ปี เพราะหนีไปเป็นตำรวจชายคนนี้มีชื่อว่าอันโตนิโอเรียโน
เรียโน
ครับผมมีฉายาเป็นภาษาสเปนว่า El Diablo
อ่า
นะหรือว่าปีศาจร้ายผู้ต้องหารายนี้นะฮะก่อคดีฆาตกรรมในเมืองซินซินเนติรัฐโอไฮโอนะฮะเมื่อเดือนธันวาปี
ครับ
2004 แล้วก็หลบหนีเป็นเวลากว่า
ครับ
20 ปี
โหนานเนาะ
กลายเป็นอาชญากรทางสหรัฐที่ต้องการตัวมากที่สุดนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะก็ตามจับไม่ได้ล่วงเลยเวลามาถึงปี 2024 เพราะอันโตนิโอเนี่ยหลบหนีไปอยู่ที่เม็กซิโก
อ่า นี่ขนาดต้องการตัวมากที่สุดนะ อ๋อเขาหนีข้ามประเทศไปออกทางช่องทางธรรมชาติ
ใช่
อ่า
ที่สำคัญคือเขาหนี ไปเป็นตำรวจที่เม็กซิโก
โคตรเจ๋งเลยนะแม่งคือพล็อตหนังอ่ะเป็นฆาตกรหนีออกนอกประเทศไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง
ใช่
เออ
แล้วไปเป็นตำรวจอีกประเทศหนึ่ง
งงอ่ะ
เจ๋งสัตว์เลยอ่ะ
สหรัฐก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งให้ทางเม็กซิโกนะฮะสุดท้ายตอนนี้จับตัวได้เรียบร้อยกลับมาจำคุกตลอดชีวิตนะฮะจากเหตุฆาตกรรมที่เขาเคยก่อไว้เมื่อ
เออ เออ เออ
20 ปีก่อน
โอ้โห
คนนี้เขาบอกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตอนที่จับตัวมานะครับแต่หลักฐานก็มัดตัวเลยทำให้ดิ้นไม่หลุดนอกจากนี้ศาลสอบถามว่าผู้ต้องหาสอบถามผู้ต้องหานะว่าทำไมถึงไม่เป็นตำรวจ
อืม เออ
เขาตอบมาบอกว่าก็ผมอยากช่วยเหลือชาวเม็กซิโกก็ผมอยากช่วยเหลือชาวเม็กซิโก
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่
ไอสัตว์ไอสัตว์ไม่รู้กูจะตกใจท่อนไหนก่อนเลยอ่ะ
<laughs>
อ๋อที่ผมไปเป็นตำรวจเพราะผมอยากช่วยคนถ้าอยากช่วยคนแล้วไปฆ่าคนก่อนทำไม
ใช่
ไอ้ยิ่งงงไปหมดเลย เฮ้ย
สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับเพชร
สวัสดีครับ
มึงเร็ว
โอ้หน้าตามึงโคตรซีเหล่งเลย
มึงเร็วมากมึงคือเอลเดียโบปะเนี่ย
เฮ้ยเพชรเคยเจอผมเคยเจอเพชรจริงนะครับ
อ๋อจะเคยเจอเหรอฮะ
เคยเจอเพชรเขาจะแต่งตัวเป็นคาวบอยเลยเขาจะใส่หมวกคาวบอยครับวันนี้เขาไม่ได้ใส่
เอาเหรอ จานเพชรแนะนำตัวหน่อย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ชื่อเพชรครับอายุ34ครับ
อ๋อจานอุ้ยแต่จานเพชรเอานิ่งหน้าเด็กนะ
ใช่พี่เพชรมองไปทาง
อืม
ใครก็ว่างั้นเลยพี่
ไหนอ่ะ ครับครับโอเคโอเคมองเนี่ย
พี่เพชรอายุเท่าไหร่แล้ว34แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ทำงานโรงพยาบาลครับฝ่ายจัดซื้อครับ
อ๋อตอนแรกบอกทำงานโรงพยาบาลก็เลยถามเป็นผู้ป่วยปะครับผู้ป่วยปะครับ
เคยเล่นไหมพี่
ไม่
พี่เพชรอ่ะมีอะไรจะคุยกับจานเป้ฮะ
อยากรู้ว่าอาจารย์เป้จะทำเพลงแบบอัลบั้มแรกอีกเปล่า Auto Erotic อ่ะเนื้อหามันดิบๆดีอ่ะ
ผมคงไม่กล้าขนาดนั้นแล้วครับคุณเพชรผมคงพูดถึงเรื่องความรัก
ครับ
ไม่เอาแล้ว
มากกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
เนื้อหามันดิบๆดีเพลงไปเขาโปรโมทว่ามีคำว่ารวยมีคำว่ารวยเลยนะ ไม่ดิบอีกเหรอ
ไม่แต่อัลบั้มแรกเนื้อหามันดีครับ
อ๋อมันตรงไปตรงมาถูกปะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ทำแล้วครับคุณเพชรผมจะพูดแต่เรื่องความรักนะครับแล้วก็จะพูดแต่เรื่องแบบกุ๊กกิ๊กนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้พูดถึงวิจารณ์สังคมเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
แนะนำเพชรนะตอนนี้อย่าเพิ่งอ่านคอมเมนต์นะเพชรเนาะเพราะว่าตอนนี้มันแบบเพชรกระไดยิงเพชรหน้าโยกนะ เพชรลงน้ำไปยุ่ง <laughs> เต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย
เฮ้ย คนนั้นดูช่องคุณเป็นคนประเภทไหนวะเป็นคนประเภทไหนวะ อะไรวะเนี่ย
พี่เพชรนี่เป็นแฟนคลับพี่เป้นมานานยัง
ก็ติดตามตั้งแต่สเลอร์พี่แต่ว่าสเลอร์ก็ไม่ค่อยได้ฟังเยอะแต่พอตอนได้ยินเพลงมาเลยก็แบบเคเพลงอะไรวะเนี่ยเคเพลงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ชอบใช่ป่ะชอบใช่ป่ะ
ชอบพี่แต่พอตอนแรกเคยฟังไงแล้วก็ทีนี้ก็อยากรู้ว่ามันมีเพลงอื่นอีกไหมก็ลองไปหาฟังดูมันก็โอเคดี
อ๋อเข้าทาง
เพลงใหม่ฟังยังเพชรเพลงใหม่ฟังยัง
เนื้อหามัน ฟังแล้วพี่ที่ไปเลยไอ้กลวยอ่ะไอ้กลวยอ่ะ
อ๋อ
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบพี่มันกวนๆดีครับ
แล้วเปิดวาร์ปพี่เพชรได้ไหม
แล้ววันนี้ นี่
นี่โคตรตึง
เพชร
RJ45
โอ้นี่เขาถ่ายกับพี่ฮิวโก้เนี่ย
ใช่ครับผมจะเจอเขากับพี่ฮิวโก้บ่อยมากครับ
แล้วพี่เพชรได้แต่งเพลงเองบ้างยังอ่ะ
มีนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หรือพี่แต่งเพลงชื่อตัวเองมาล่ะเพชรไม่อยากหยีอะไรเงี้ยเพชรไม่อยากหยีอะไรเงี้ย เงี้ย ขอบคุณมากนะพี่เพชร
ครับ
อย่าไปอ่านคอมเมนต์นะ
ครับพี่สวัสดีครับ
โอเค
ยังไม่หยุดเลยฮะ
โอเคขอบคุณครับพี่เพชรครับ
สวัสดีครับพี่เพชร
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโฟ
เอาแล้วกล้าเล่นปะล่ะพวกนี้อย่างเงี้ยไม่กล้าเล่นหรอก
คุณโฟน่ารักมากเลยครับเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
19ค่ะ
อ๋อ
19โอ้ไอ้จี้ที่คอนี่แฟนซื้อให้ป่ะครับ
อุ๊ยหลอกถามปะคะเนี่ยหลอกถามปะคะเนี่ย
เฮ้ยบ้าจริงเด็กสมัยนี้รู้ทัน
แล้วสรุปแฟนซื้อให้ไหมฮะ
ตลกอะ
เออ
<laughs>
ซื้อเองค่ะซื้อเอง
โอเคโอเคฮะสบายใจละไหนน้องโฟมีอะไรอยากคุยกับพี่เป้ครับ
โอเคโอเค
ยอมรับก่อนนะคะว่าหนูติดตามพี่เป้มานานมากแล้วแบบหนูก็ชื่นชอบพี่เป้ทั้งแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็การแสดงหนูก็แบบอยากทราบว่าถ้าแบบนอกจากการแสดงอะพี่เป้อยากลองเป็นผู้กำกับบ้างไหมอะคะ
นี่แหละครับโปรเจกต์ที่สร้างไว้ปีหน้านี่แหละครับ
นี่ นี
อ้าวเฮ้ย่นี่เฉลยแล้วนิด
ใช่ครับเดี๋ยวได้ดูกันครับก็เดี๋ยวรอด้วยนะครับขอบคุณน้องโฟมมากๆ
แล้ว แล้วน้องโฟได้ดูการแสดงของพี่เป้เก่าๆบ้างไหม
เออ
ทั้งหนังทั้งละครอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆคือหนูติดตามแบบดูพี่เป้ตั้งแต่ตอนสุดเขตสเลเป็ดอะค่ะ
อ๋อ
โอ้สุดเขตกี่ปีพี่เป้
เดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมุติว่าโฟอายุ19อ่ะไอ้บอดี้ศพ19เนี่ย20ปีหนู
ว่า19 10ว่า19
19ปีหนูเกิดพอดีเลยนะ
เราชอบการแสดงของพี่เป้เรื่องไหนมากที่สุดคะ
เออ
เอาจริงๆคือหนูชอบขุนพันธ์มากหนูดูขุนพันธ์แบบ10 กว่ารอบจนเพื่อนแบบว่าแบบดูเรื่องอื่นบ้างได้ไหมอะ
แล้วดูอย่างนี้แฟนไม่ว่าหรอ
ไม่มีแฟนคะไม่มีแฟนคะ
โอเคอันนี้คอมเมนต์ได้ดีมากตอนบอดี้ศพ19ฉายเนี่ยเนื้อคู่ผมเกิดตอนนั้นพอดีเลยครับเนื้อคู่ผมเกิดตอนนั้นพอดีเลยครับ
อุ้ย
เพลงพี่เป้ได้ฟังบ้างไหมอ่ะ
เออ
อันนี้คือหนังอย่างเดียวที่เราคุยกัน
เพลงพี่เป้ถ้าหนูจะไม่ผิดมันแบบมีอยู่สองสามเพลงที่ชอบอยู่รักเธอคนเดียวเพลงเสือที่ประกอบหนังแล้วก็หนูชอบเพลงล่าสุดที่แบบอยากเป็นเสียเลี้ยงอะค่ะ
โอ้นี่เพลงใหม่เพลงใหม่เลยชอบอะไรตัวพี่เป้คะเนี่ยพูดสิ
อุ้ย
อยากรู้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 เฉย
อยาก รู้เฉย
ถ้าสมมติไม่ได้แบบพูดถึงเรื่องหน้าตาก่อนก็คือพี่เป้เวลาได้รับแบบบทละครหรืออะไรแบบเนี้ยเขาได้รับแบบสมบทบาทมากๆเหมือนเสือใบอะหนูรู้สึกว่าต้องเป็นพี่เป้เท่านั้นในบทนี้คือแบบความกะล่อนของพี่แก
อืม อืม
พูดออกมาลูกพูดออกมาลูกค่อยๆพูดออกมา
อุ้ยมีเสน่ห์
หนูไปพูดแบบนั้นเนี่ยเขา acting ลูก
การแสดง
การแสดง
อุ้ยแต่หนูชอบมากนะหนูชอบเสือใบในเวอร์ชันพี่เป้มากหนูแบบอู้มันก้าวใจมันก้าวใจมาก
เอ้ยก้าวใจแสดง
ก้าวใจมาก
ขอบคุณมากน้อง
ว่าน้องโฟนี่ชอบแบบผู้ชายแบบหนุ่มเซอร์ๆหน่อยประมาณนี้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเซอร์ถุนอย่างผู้พี่อย่างงี้พอได้ไหม
ไม่เซอร์สุดไม่น่าไหวไม่น่าไหวใช่
โทษทีฮะ น้ำลายไหลเลยฮะชัดเป้
ตลกอันนี้ผมเก็บไปใช้แน่
ชอบ เซอร์ถุน
อ่ะดูวาร์ปน้องโฟหน่อย
เปิดหน่อยซิว่ามันจะกร้าวใจพวกพี่ไหมโอ้โหมันกร้าวใจพวกพี่เช่นกัน
โอ้ย FFF 4 โอ้แล้วมองเทพไม่มีคนมาจีบหนูหรอเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่มีเลยค่ะ
29พี่ไปมองเทพหนูมีเรียนไหมลูก
ค่ะมีเรียนค่ะ
มีเรียนเนาะโอเคโอเค
สุดท้ายน้องโฟมีอะไรคุยกับพี่เป้ไหมครับ
โฟอะก็อยากจะบอกพี่เป้นะคะว่าแบบอยากให้พี่เป้อะกินอิ่มนอนหลับฝันดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็อยากให้พี่เป้ได้ฟังเพลงที่ชอบได้แบบดูหนังเรื่องโปรดได้กินของอร่อยแล้วก็ขอให้พี่เป้อะถูกรายล้อมไปด้วยความรักนะคะ
โอ้ยไม่อวยพรน่ารักจังเลยอ่ะ
เออขอบคุณมากเลยน้องขอบคุณมากเลย
ฟังแล้วพี่ยังแบบกร้าวใจแทนเลยอ่ะ
กร้าวใจ
กร้าวใจ
กร้าวใจแทนเลยอ่ะ
อ๋ออ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะคือพี่เป้แบบลงรูปรัวๆได้เลยหนูตามเมนพี่ทุกโพสต์แบบตอนที่พี่แบบกดแบบถูกใจความคิดเห็นหนูหนูแบบกรี๊ดลั่นบ้านจนแม่ตกใจอ่ะ
นี่ เอาแล้ววันนี้หนูได้คุยต่อหน้าอย่างนี้หนูไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
เออ
หนูนั่งตัวสั่นด้วยซ้ำ
หนูโทษนะวันที่29ถ้าพี่ขี่ม้าเข้ามากรุงเทพอะ หนูจะชอบพี่ไหม
เฮ้ย ชอบมากค่ะชอบคน
โถเสือพลังใบโถเสือพลังใบ โอ้
พี่ขี่มา
โอ้บีมวี แดดจ๋าแดดจ๋าขี่รถแดดจ๋าด้วย
ไอ้น้องตึกนิเทศอยู่ไหนตึกนิเทศอยู่ไหน ขอบคุณนะคะน้องโฟ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณมะลิสวัสดีครับ
จอดมาแป๊บ
คุณมาลีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ค่ะ20
ฮะ
โอ้ย
20เองเหรอทำไมมันมีแต่คนเด็กๆโทรเข้ามาวะเนี่ย
ใช่เรียนที่ไหนคะคุณมาลี
เรียนไฟเทิร์นเชียงใหม่ค่ะ
โอ้เป็นคนเชียงใหม่นี่อู้กำเมืองได้ก่อน
ได้นิดหน่อยค่ะ
งั้นลองอู้กำเมืองให้ฟังสักนิดได้ไหม
เอาขนาดไหนคะ
ม้าก็เลยลูก
ไม่ใช่ไหมแต่แนะนำตัวอะไรแค่ลูก
จะรู้ไหมล่ะ ให้แนะนำตัวขนาดไหนครับ กูไม่รู้จะบอกหน่วยยังไงเลยเนี่ย
สวัสดีเจ้าชื่อน้องมะลินะเจ้า
โอ้
ค่ะแบบนี้
ติดสเก็ตด้วยเหรอลูกข้างบนข้างล่าง
อ๋อกำลังฝึกอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วแบบเวลาไปเล่นนี่ไปเล่นกับแฟนไหมคะหรือว่าแบบชอบเล่นคนเดียวแบบสไลด์ไปสไลด์มา
ไม่ค่ะไม่เล่นคนเดียวค่ะ
อ๋อเล่นคนเดียว
ตุ๊กตาซื้อเองหรือแฟนซื้อให้คะ
ตุ๊กตาที่เองค่ะ
อ๋อคีบเองโอ้แล้วเวลาไปคีบก็คือไปยืนคีบคนเดียวอะไรเงี้ยไม่มีแฟนมาช่วยคีบช่วยเล็งอย่างนี้ปะ
ไม่ค่ะไม่
แล้วแฟนอยู่ไหน
ไอ้จมูกที่เจาะในแฟนเจาะให้ปะหรือยังไงนะอ๋อช่าง
เจาะร้านค่ะเจาะ
อ๋อเจาะร้านเจาะร้านเจาะร้าน
เจาะร้าน
อันนี้หนูตอบมาว่าไม่เสือกไม่เสือกแล้วพี่โอเคละพี่เข้าใจละ
ไม่มีแฟนค่ะไม่
เฮ้ย
โอเคมีอะไรวันนี้มีอะไรคุยพี่เป้ฮะ
ก็อยากถามว่าแบบเคยนอยไหมคะเวลาคนแบบบอกว่าไม่ get feel เพลงเนี่ยค่ะ
เวลามีคนไม่เข้าใจแนวเพลงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของสมัยก่อนครับคือช่วงที่ออกเพลงมาเลมาเลมันก็ประหลาดจริงอะนะ
คืออันนี้ผมก็ต้องยอมรับนะว่าตอนแรกผมฟังผมก็งงกันเอ้ยคือเราไม่เคยฟังเพลงแนวนี้ จนวันนี้ที่โลกมันเปิดแล้วอะเราก็เลยเข้าใจว่าจริงๆเพลงแนวนี้แม่งมีเยอะมากแล้วมันมีมานานแล้วแล้วมีอยู่ในหลายประเทศด้วย
ใช่ก็เลยตอนนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นความคิดเก่าๆมารวมกับความคิดใหม่ผมก็ยังไม่ได้ร้องเก่งนะผมไม่ได้ร้องเก่งแบบโอ๊ตปราโมทย์นะต้องยอมรับจริงๆครับพี่โอ๊ตร้องเก่งมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เข้าใจแนวเพลงก็ไม่เป็นไรแล้วครับตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วครับไม่มีคนเข้าใจแนวเพลงแต่ก็เราเข้าใจครับ
จริงๆแนวเพลงหรือแนวมุกผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะบางคนก็เล่นมุกไม่เหมือนกันมันก็จะมีกลุ่มแฟนของเขาซึ่งเราก็จะไปก้าวก่ายนะมันก็ไม่ถูกต้อง
ซึ่งบางคนก็ไม่ชอบมุกพวกเรานะ
ใช่ก็มี
เฮ้ยแต่ผมชอบนะ
ไม่อันนี้เรื่องจริงบางคนก็ไม่ชอบมุกทางผมแต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่มันเป็นเรื่องของรสนิยม
ใช่
บางอันนะผมดูคลิปตลกบางอันผมก็ไม่ได้ขำกับมุกนั้นแต่ผมดันไปเสียเส้นกับอีกมุกนึงที่มันง่ายๆก็มีผมว่ามันอยู่ที่ว่ามันเป็นรสนิยมเรามันเป็นแบบไหนแล้วน้องมะลิหนูมีความใฝ่ฝันหนูอยากจะทำอาชีพอะไรไหมหรือเห็นถามเรื่องเพลงไง
ใช่
ว่าหนูร้องเพลงอยู่อะไรอย่างงี้
ก็ตอนนี้ยังเรียนไปเรื่อยๆเหมือนยังหาตัวเองไม่เจอค่ะ
มัน
ระหว่างหาตัวเองกับหาแฟนอันไหนยากกว่าลูก
หาตัวเองหาตัวเอง
แสดงว่าคำถามนี้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราไหมเราอาจจะมีคนมาว่าในสไตล์ของเราหรือเปล่าว่ามันดูไม่โอเคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเกี่ยวข้องไหม
ก็แบบเพลงหรืออะไรนี้ที่หนูฟังเขาก็บางคนก็ไม่ค่อย get อะค่ะว่าทำไมชอบอะไรแปลกๆหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะสเปคผู้ชายเนี้ยก็บอกว่าเอ้ยหนูสมมติว่า อ้ยคนนี้หล่อนะเพื่อนก็บอกว่าแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้
แนวแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างตอนสมัยเด็กๆเพื่อนกูฟังเพลงอะไรคอนเงี้ย
โอ้ยที่กูโคตรชอบเลย
ไอ้เหี้ยหนวกหูชิบหายสำหรับกูนะ อะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะคอนหรือหมาคอนหรือหมาที่บ้านเลี้ยง ที่บ้านเลี้ยงหมาปะนี่เป็นบูลด็อกปะ
คือกูก็ไม่อินไงมันก็จะมีคนที่มันจะไม่เข้าใจแนว
เปิดวาร์ปน้องมานี่หน่อยไหม
น่ะดูน้อง
เอาแล้ว
สาวเชียงใหม่จะขนาดไหนกันโอ้โหน่ารัก
JM ทำไมชื่อยาว
นี่คุณมันระดับเน็ตไอดอลเนี่ยน้องมะลิ
โอ้โหนี่ยินดีที่ได้คุยกันนะน้องมะลิสุดท้ายแล้วมีอะไรจะคุยกับพี่เป้กับพวกพี่ไหม
คุยได้มันคุยได้ครับ
อยากบอกว่าติดตาม IG พี่อยู่ตลอดอยากให้เคลื่อนไหวบ่อยๆค่ะแค่นี้นะคะ
ช่วงนี้เคลื่อนไหวน้อยครับเพราะว่ามัวจะไปยุ่งกับงานเบื้องหลังนี่แหละเบื้องหน้าก็เลยลืมไปเลยบางทีแต่ว่าโปรโมทเพลงฟังเพลงใหม่ด้วยนะมะลิแล้วก็มีอะไรทักทายเข้ามาครับขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ฝากหน่อยอัลบั้มล่าสุดของพี่เป้ครับ
เปิดปั๊บอะไรก่อนเอาเพลงก่อนไหมนี่
แฟนใหม่
เธอใช้ไม่ได้
รับรองว่าถูกใจนะครับรับรองว่าถูกใจครับเพราะว่าจะพูดเด็กผู้ชายขี้แพ้ทั้งหลายแหละที่แบบว่าอิจฉาแฟนใหม่ของแฟนเก่า
ครับ
ไปฟังกันเลยครับ
โอเคเปิดช่องหน่อยช่องเชิงอะไรของพี่เป้หน่อยมาให้หมดเลยคนจะได้ไปตามฟังตามดูกันนี่ IG พี่เป้
IG ครับ IG
โอเค
paearak
ใช่ครับ
คนถึงบอกให้คุณเคลื่อนไหวหน่อย
ครับขอบคุณมาก
ครับอันนี้
Facebook ครับ
เพจใน Facebook ก็คือคุณก็จะอัปเดตงานตลอด
ก็พยายามเขาแต่บางที
คิวงานอะไรเงี้ยอัปเดตไหม
คิวงานอัปเดตครับแต่ชอบช้ากว่าแฟนคลับ
โอเค
แฟนคลับรู้ก่อน
แฟนคลับรู้ก่อนอันนี้
YouTube
อันนี้ YouTube ส่วนตัว
YouTube ครับ YouTube แต่ว่าก็เป็นทางค่ายเขาจัดการเรื่องการโพสต์การอะไรด้วยครับ
โอเค
แล้วก็
ทำ operate ให้ทั้งหมด
ไม่เกือบทั้งหมดครับบางอันบางคลิปผมก็ลงเองบ้าง
โอเค
วันนี้ขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่อาร์ต
พี่เป้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วปีหน้าเจอกัน ได้เลยครับบ๊ายบายครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ